ไปอยู่กันนะ อันนี้ถุงเท้า
4K ไหม
CK ตอนนั้นรีบมากเลย ตอนนี้เตรียมถุงเท้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เอาปิมใส่หรือยัง ปิมใส่หรือยัง ไปใส่กับพี่เร็ว พี่จะให้เข้าไป ไม่ดึงออกนะ ใส่ติ๊กเกอร์ไว้นะ ถึงฮาร์เบอร์แลนด์แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นข้างในกันนะคะ เอาค่ะ ใส่ถุงเท้ากันเลย อันนี้เป็นที่ใส่ถุงเท้านะคะ เปลี่ยนถุงเท้าเป็นถุงเท้าฮาร์เบอร์แลนด์ เปลี่ยนข้างนอกก็ได้ค่ะ เปลี่ยนข้างนอก เอาแป้งนั่งลงก่อน ใส่ถุงเท้าก่อนนะคะ เอารองเท้าไปเก็บนะคะ ใส่ถุงเท้าฮาร์เบอร์แลนด์ก่อน ไหนดูที่ปาแปงได้สีอะไร
ของปาแปงได้สีนี่ไง
เอาปิมได้สีอะไร ปิมถุงเท้า ใส่ถุงเท้าก่อน เดี๋ยวพี่จะให้เล่นด้วยนะคะ ดูนะของปาปิม ปิมถอดออก เดี๋ยวบอยแกะให้หน่อย พ่อบอยแกะให้หน่อย
เอาพ่อแกะให้
เป็นถุงเท้าฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ โอเค
มาพ่อแกะให้
ปิมไปใส่ถุงเท้าแล้วนะคะ ปิมใส่ถุงเท้าน่ารัก อ๋อ มีที่กันลื่นอยู่ มีกันลื่นอยู่
ไม่ใส่เองแล้วหรือพ่อใส่ให้
มีที่กันลื่นอยู่นะคะ
หืม กันลื่นด้วยใช่
โอเค มีกันลื่นด้วย น่ารั
ถังขยะ
ก ของคุณแม่ให้หน่อยค่ะ
อันนี้ของแม่
ของคุณแม่ให้หน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ปาแปงมาถึงฮาร์เบอร์แลนด์ ปาแปงสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน แปง แปงดีค่ะเพื่อนเร็ว
ระวังลง
ฟิล์มทางนี้ ฟิล์มทางนี้ ทางนี้ พี่ตัวโตเล็ก
มาทางนี้นี่ไง เล่นบอลไหม
ฟิล์มเล่นบอลเร็ว ฟิล์มเล่นบอลก่อน เดี๋ยวพ่อบอยจะพาไปเล่นสไลเดอร์
โอ้ ไปไหนน้องดูน้อง ระวังน้องนะลูก แบมเล่นบอล
เอาแบงค์ขึ้นตรงนี้ก่อนก็ได้นี่มันสูงเหรอมีตะข่ายอยู่เอาไหม อันนี้สไลเดอร์สูงเหรอ
แป้งอันนี้ขึ้นไหน
ได้ค่ะ
ขึ้นได้ใช่ไหม
อะปิม ปิม ปิมจะไปไหนคะ ปิมจะไปไหนคะ ไม่กลัวเหรอ อะไรน่ะ สูง สูงไหม สูงไหมนั่น แปมอยู่ไหนปะแปม
ช้าช้าช้าเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เอาแปงบ๊ายบายหน่อย ทางนี้ไปปิมทางนี้ปิมทางนี้ปิมทางนี้ อ่ะปิมไปเล่นบอลไหมปิมไปเล่นบอลเร็ว ไหลเอา ลงแบบนี้เหรอพี่ อ่ะลงไปลงไปเล่นบอลเลย เล่นบ้านบอล
เล่นไม่ได้
ตัวตึง ตัวตึง สูงไง ไหนปาแปงอยู่ไหน ว้าวว้าวว้าว อ่า เอาปิมทางนี้ปิมทางนี้ปิมทางนี้ ปิมไปไหน ปิมไปไหน อ้าวอ้าวอ้าว ปิมไปไหนปิมเล่นอะไร ปิมทางนี้ปิมไม่ไปปิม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 มืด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  ปิมอยู่ข้างนอกเร็วเร็วมืดมืดมืด มืดมืดมืด ปิมออกมาปิมมืดมืด ปิมมาทางนี้ปิมมันมืดเกินไปปิมออกมา ปิมออกมาค่ะ ปิมทางนี้ปิมทางนี้ปิมทางนี้ นี่ไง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  เว้ย เอาแบงค์บายหน่อย ได้ไรเดอร์หรือยัง ตอนนี้ละค่ะ ปาแปงกับปาปิมได้แยกกันเล่นแล้วนะคะ เล่นคนละอย่างกันแล้ว อันนี้เป็นโซนเด็กๆ baby baby หลม อะไรนะ จึม จบ จบ ปิมนั่ง แปง แปง ไรเดอร์ ไรเดอร์เด็ก เป็นร้านขายผักแน่เลย
มันจะแสบเลยเหรอ กูว่าเป็น แต่กูไม่ได้เป็นรอยขนาดนั้น แค่แบบว่ารู้สึกว่าปากแดงปากแดงนิดนึง ปกติใช้แบบเย็นอยู่แล้ว
เตือนแล้วเตือนแล้ว เยี่ยม ไม่เบิร์ด เอ